ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFABET สี่ เอส
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับเกมเพนกวินนะ วันนี้ผมจะรีบไปรีบมานะทุกคน เราจะเล่น bet สูงสุดเลยเนี่ย bet ที่พันห้าทุนแสนสามนะครับวันนี้ bet สูงสุดพันห้า bet ต่ำสุด ไม่ถึงหนึ่งบาทนะทุกคน ลองเข้าไปเลือกดูนะ อืม เราต้องเล่นยังไงก็ได้ให้มันแตกจนน้ำแข็งข้างๆมันหมดนะครับ มันถึงจะได้แจ็คพอต free spin นะ อ่ะ มาทุกคน อ้าว นี่ไง แล้วแตกเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นี่ผมกดไม่ทันถึงสิบ bet เลยนะครับ อ่ะ มา มาลองดูกัน อ่ะ ถ้าเกิดสีชมพูเข้านะ มันจะไปบวกข้างล่างนะครับ เพิ่ม free spin ของเราได้อีก อ่ะหกเต็มสิบนะทุกคน ส่วนฝั่งซ้ายสีฟ้านี่คือเพิ่มจำนวนคูณนะ อ้าว อ่ะ มาเก้าว่ะ มันก็ไม่ครบสิบให้ผมเนาะ ดูดิ อ้าว นี่ไงทุกคน คูณสองไปสิ สองหมื่นสี่ อ่า เห็นไหมพอมันครบสิบปุ๊บ มันจะบวกมาอีกหนึ่งหัวใจให้เรา อ่ะ ดูซิจะได้อีกไหม อ่า สองหัวใจทุกคน มาอีกแล้ว อีกสามหัวใจละ เอ้ยยังไม่ครบนะทุกคน ต้องครบสิบนะครับ แต่ต้องได้ตัวคูณเยอะๆนะถึงจะคูณเยอะนะทุกคน ตอนนี้ผมคูณสอง อ้าว หัวใจเริ่มไปว่ะ อ้าว นี่ไงทุกคนมาอีกแล้ว มันก็ได้หัวใจเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดอ่ะ หัวใจอีกหนึ่งดวง อ้าว คูณมา ได้ตัวคูณยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งดีเกมนี้ โห เก้า ไม่ถือ ไม่เต็มสิบให้ผมวะ อ่ะ มาแล้ว ไปอีก เอาอีกลูก ทุบไปเยอะๆ โอ้โห จบที่ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แป๊บเดียวเองทุกคน ผมใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวครับ อ่ะ ได้จบคลิปเลยแล้วกัน มันเป็นรูปแบบสล็อตหกช่องนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาทุกคน มีเรียงทุกช่อง ไม่ต้องเรียงตัวก็ได้ ให้เรียงครบทุกช่องก็พอ เล่นง่ายๆครับเกมนี้ ไปลองเล่นกันนะ แจ็คพอตแตกง่ายแน่นอน เจอกัน
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยอยู่ ให้นึกถึงเรา UFABET สี่ เอส แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ